ก็แย่และลาก่อนชาวโลก
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไง
อะ
ไม่เน็ตระวัง
เออเขาเดินแล้วนะ
ไหวมาดิ
ก็แย่และลาก่อนชาวโลก
นี่เหรอเพื่อน
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าว นี่ไง
เรียบร้อย เอออะ เรียบร้อยอดเล่น วงแย่จัดเลยอะ
ตรงไหน สวย
โอ้โห
เอาได้ว่ะ
ตายเลยปะ
ตายเลยเหรอ
เอาได้ว่ะ
โอเค
ตัวเดียวตัวเดียว
ตามมา
โหดเกินขับมาทิมเลยอ่ะ
เอาออกละ โอ้โหวง
มามีรถปะ
นี่ครับ
ทิมกลางเลยทิมล่างเลย
โอ้ยวงเร็วเยี่ย ไม่ค่อย
วงมันไวกว่ารถได้ไงนี่ เมโดมีครับ
ว้าว
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยเติมน้ำมันอยู่
โอ้ โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ไม่ต้องไปเรียกเขาไม่ต้องไปเรียกเขา
เราเข้าวงให้ได้ก่อน เราต้องเข้าวง
เฮ้ย
อุ้ยนะรอแตก
มันยิงใครเอาดิเอาดิเอาดิ
น็อกครับ
ยางแตกเลยมึง กี่ตัว
ตัวเดียวครับเห็นตัวเดียว
ยิงผมเหรอครับ
ลาก
ต้องแตะเนินเนี้ยมีใครแตะเนินนี้ให้ไหม
Watch out!
เหมือนมีคนอ้อมซ้ายมานะระวังนะ
โอ้
เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้วระวัง ออกได้ออก พี่
Marked a location.
ซ้ายเนินใช่ปะ
เอารถออก โอ้โห
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยเขายังเหลือนะ
เออ ปืนปลอมว่ะจริงๆนะไปเข้าวงกันครับพี่
ยิงไม่ตายครับเกม
มันมารุมมาตุ้มว่ะผมขอกินน้ำก่อน มันแบบ
เต็มเลยนะ
前方に敵がいるよ。
เจอแล้วตัวหนึ่ง
อ่า
น็อกเน็ต น็อก
ขวาหน้าขวาหน้า
ระวังซ้ายมีซ้ายมีเพื่อนระวัง
前方に敵がいるよ。
สวยครับ น็อกน็อก
Watch out!
อ่ะดูไอ้ตัวบักกี้ว่าแบบมันยังไม่บอก
前方に敵がいるよ。
เสียงรถข้างหน้าไอ้เหี้ย
Watch out!
ใช่ใช่ ระวังนะ
กดหัวได้ปะใครยังอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงผมดูหลังอยู่นะ
Watch out!
น็อกนะน็อกน็อกข้างหน้าน็อกเฮ้ยตีชมพู่น็อกครับตรงนี้
前方に敵がいるよ。
เอา เอาครับ เอาอยากได้เพื่อนต้องเอานะ
เอา
เฮ้ยระเบิดลั่นคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้เลยนะหน้าผมชุบกันแล้วนะหมดเลยเหรอ
เอา
สวย
เอาคือเอา
เอาคือเอา
หน้าผมลงรถอ่ะ
ใส่สุดโอเคโอเคโอ้
มีตัวมีตัวเอาเอาให้หมด
เอาไม่เห็น
แล้วเข้าวงไงวะเนี่ยรถคันนี้จะระเบิดใช่ปะ
รถคุณปู่ได้อยู่นะได้อยู่มาเร็ว
เหี้ยไป
นะตายหาไม่ได้นะ
前方に敵がいるよ。
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
รถ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวผมต้องไปเอารถช่วยก่อน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยอย่ามีพวกดีอย่ามีพวกดี
เปลี่ยนรถนะเปลี่ยนรถนะเปลี่ยนรถนะ
ไปเลยไปเลยผมเดินได้ผมเดินได้ไปเลยเฮลมี
เดี๋ยวรับหลังให้เพื่อนก่อน
แต่คารถแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวมี
ไม่ไม่เดี๋ยวผมกำลังไปช่วยครับ
ได้ได้ได้นะผมเดินเข้าวงได้อยู่เลยเนี่ย
ดูดูขวาหน่อย
เขาโดนเขาโดนเขาโดนนะเขาโดน
เข้าวงได้ปะนอกวงยังมีนะ
นะนะได้เลยนะได้เลยผมเดินได้
เอารถไปรับเพื่อนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเดินได้สวย
เข้าวงเลยเหรอ แต่เพื่อนไม่
ตายตายหมดหมดหมด
เอาเอาเอาให้หมดขับรถไปรับเพื่อนทีดิ
ทุดงทุดง
ใช่นะไม่เป็นไรไม่เห็นแล้ววงแรงจริงครับ
มันคืออะไรวะน้ามอไซค์เหรอ
หมดไป
ผมเล่นได้ครับผมเล่นได้ผมเล่นได้
หมดแล้วหมดแล้วตรงผมยิงตายเลย ไปด้วยไปด้วยอ๋อพักก่อนใช่ปะ
แต่ระวังหัวตรงนี้กดก่อนนะหัวยังหัวยังไม่เคลียร์
อุ้ยอุ้ย อู้รอดขับรถมานะนะ
หลุมนี้เล่นได้ป่ะนะสามส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปหลุมหน้า
เพื่อนระวังรถรถรถพังนะจอดเก็บรถตรงนั้นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวจะมาวัดเหรอมาเด้ห้าสิบวิโอ้โหเต็มจอแล้วเมื่อกี้ไป
น้าไปก่อนผม
วิ่งตามวงลงไม่ทันเด้อเจ็บแล้วต่อไปอ่ะหลังเรายังไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวต้องลงไปเล่นหลังคนหนึ่งอ่ะเคลียร์ขอบขอบโกดังอ่ะขอบขอบเนินอ่ะจ้ะนึกออกปะแถบกราฟเนี้ยใช่ใช่แล้วหลังเรา
ได้ได้
อยู่
จะโล่งครับเดี๋ยวเอารถเข้าวงไหนก็ได้
น้าระวังบ้านหน้านะผมว่าน่าจะมี
เนี่ยรถรถจอดร่องนี้ได้นะอยู่ในวงเก็บได้ครับตรงนี้เล่นได้นะตรงผมอ่ะแต่เราปิดหลังไปก่อนเราค่อยวิ่งเข้ามา
ดูดูดูฝั่งนี้ก่อน
เมื่อกี้ไหลลงมาแล้ว เจอเนินนี้นะ
Marked a location.
หลังเราก็
เฮ้ยเล่นได้พุ่งเข้าไปบ้านหน้าเลย
Watch out!
ไป เล่นได้เด้อ
เล่นได้
ต้องรีบเข้าก่อนไอ้ฝั่งตรงข้ามจะมาน่ะไม่งั้นเราจะโดนสองทาง
ไปเพื่อน
เฮ้ยรถจอดไอ้เหี้ยใช่เหรอ
ไปบนหัว ฮะ
ดอกมั้ง
อืมใช่เปล่า ไอ้งูฉกขาหักเลยนะ
อย่าปลอบอย่าปลอบใจตัวเองแบบนี้ดิ
รถมานะ
รถมา
รถมานี่นะ
บ้านหน้า จอดในหน้าเพื่อน
แล้วก็สองคนได้ปะ
น็อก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  หมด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 
อ่าเหลือบนหัว
สวยเพื่อน
เพื่อนมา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 ผมสมมติให้
เหมือนเขาจะไหลซ้ายว่าละ
สวย
เมื่อกี้ใครวะ
เข้ามาทิ่มเนินหน้านะ
前方に敵がいるよ。前方に敵がいるよ。
เน็ตได้ปะ
ไม่มีเน็ตเลยครับ
ทำไมมันเน็ตมัน มันต้องรอระเบิดก่อนเหรอมันติดดีเลย์มากเลยนะ
ระวังปลาไม่ออกนะ เฮ้ยเน็ต ทำไมเน็ตชอบหลุดอ่ะ เขาอยู่หลังรถนะ ไปครับ
ติดหัวไปตัว
โดนไฟอ่ะนะ เอาเลยเอาก่อนเลยเขาเดินเขาเดินเขาเดิน
マークに向かって。
เพื่อนเน็ตระวังเพื่อน
เออเขาเดินแล้วนะ
สวยมาดี
กระสุนหมด
นะวงมานะวงมาวง
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไอ้ซ้ายเดินบน เดิน
Watch out!
แล้วกูมาพันเบนเน่ทำไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
เหลือสองตัวข้างหน้า รอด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 ครับ
ไม่รอดดิเขาดึงกันอยู่แป๊บนึงนะ
เขาหมดแล้วนะเขาหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
เขาหมดแล้ว
เหี้ย
น้าจะตายนะ <laughs> น้าจะตาย
ใครจะตายใคร
เหลือซ้ายบนเหลือซ้าย
ผม
บน
Watch out!
โอเค
เขาดันแล้วเขาดันแล้ว
หายกันหมด
มาแล้วทัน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 
หรือไม่ก็ขวาเห็นปะขวาคานมาตัวหนึ่ง
ฮึบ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 
โกโก้คัน อ๋อโอเคเหลือตัวเดียว
ผมขอเล่นกันนะ
โอเค
แล้วค่อยดึงเอา
เป็นมา
บนหัวมีนะตรง airdrop อะ
โอเคครับ
สวย
ตาย
เป็นการสังเวยที่คุ้มค่า
ตึงเกิน